แหมเรื่องของกินมันก็พูดยาก
ค่ะ ใช่
รสชาติใครรสชาติมันความถูกใจใครความถูกใจมัน แต่ก็ไม่วายมีดราม่าแต่ร้านเจ๊ไฝที่เขามีดราม่าเป็นไตรมาสเลยนะเขามีมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านู้นก็มีครั้งหนึ่ง
ก็มีเหมือนกันในเรื่องของราคา เรื่องของคิวต่าง
ค่ะ
ๆ เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเพจสายกินอย่าง Not Hungry ไปรีวิวร้านเจ๊ไฝนะคะหลังจากมีดราม่าเรื่องไข่เจียวปูนี่แหละ
ค่ะ
เขาก็ไปรีวิวเมนูผัดผักรวมเนี่ย600 บาท มีเนื้อสัตว์ไหมดูดีๆ
เขาบอกไม่มีใช่ไหม?
เห็ดหอมมาจากเทือกเขาทิเบต ไม่มีเนื้อสัตว์นะแต่สีก็ดูแบบ
ไม่มีเนื้อสัตว์
กระทะไม่ไหม้นะ
อา
มันแต่หอมๆนะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่มีเนื้อสัตว์เลยไม่มีกุ้งสักตัวไม่มีหมูมาสักชิ้นนะคะแพงขนาดนี้คือผักพรีเมียมหรือ อาจได้มิชลินอิงชื่อเสียงนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
มีอีกนี่ข้าวผัด
ข้าวผัดไก่
ไก่หั่น ให้ถ่ายจานนี้เท่าไหร่
จานนี้นะคะ อยู่ที่ 400 บาทค่ะ นี่
400เฮ้ยจานเล็กด้วยนะจานกินคนเดียวด้วยนะไม่ใช่จานเปลจานกลางจานใหญ่เหมือนที่เราไปกินแบบ
ไซซ์
ตามร้านนะ
ไม่ใช่ เป็นไซซ์คนเดียวทาน
ผัดผักกับข้าวผัดปลาไป1,000แล้ว
อืม
ใช่ป่ะ ผัดผัก600
600 ข้าวผัดอีก 400
ข้าวผัดอีก 400
เป็น 1,000 บาท ค่ะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังไม่จบ ถ้าดูจากรีวิวใน Google Map พบราคาสุดพีค เขาบอกว่าไปกินกันมีอยู่ครอบครัวหนึ่งผู้ใหญ่9คน
ค่ะ
เด็ก2 43,720อย่าเพิ่งค้างไว้ก่อนได้ไหม
นี่คือราคา 1 มื้อ
อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ต่อ 1 มื้อเขาทานอะไรบ้างคุณผู้
มี คะน้าเป่าฮื้อมีต้มยำแห้งทะเล 3,000 ต้มยำทะเล
อ้อ ค่ะ
3,000 คะน้าเป่าฮื้อ 2,000 ข้าว2โถ300โถละ150ไหนดูไอ้หน้าแรกดิ ไออีกใบหนึ่งอะ ถอยไปที่มีเมนูเยอะๆนี่ ไข่เจียว4ที่ 12,000คุณพระ มะพร้าวอะไรน่ะผัดกุ้งเหรอ
มะพร้าวผัดกุ้ง
2,000 กุ้งพริกเผา 3,000 ไก่
ไก่กระเทียม
กระเทียม 1,200กุ้งกระเทียม 3,000 ผัดซีอิ๊วกุ้ง 1,500 ไอผัดทะเลเส้นอะไร
กุ้งกระเทียม 3,000 ผัดซีอิ๊วกุ้ง ค่ะ
3,000
แล้วก็ราดหน้าทะเลเหรอ?
ราดหน้าทะเลเหรอ อะไรหรืออะไรสักอย่าง 8,000
อ๋อ
ไม่มีโอกาสได้กินแน่เลยคุณฝน
<chuckles> ก็คือสิริรวมแล้ว
จริงๆ
40,000 กว่าสำหรับมื้อนี้ ครอบครัวนี้
คือถ้ามีเงินเหลือๆอยากไปลองจริงๆนะเพราะว่าเขาได้รางวัลมิชลินดาวอะแต่
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าว่างู้นงี้เลยนะเราส่วนหนึ่งก็มีลูกมีเต้าเนาะคุณผู้ชมเนาะชมพู่ก็ลูกสองปัจจุบันน่ะพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูด้วยอะ
ค่ะ อืม
เราอยากกินแต่เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นอะ
ก็
เสียดายอะ
<chuckles> อันเนี้ยอย่างที่เขาบอกไปความพึงพอใจมันอยู่ที่บุคคลจริงๆ
จริง
อันนี้เราก็จะว่าไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นอยู่ที่บุคคลแต่ว่าตอนแรกอะที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าราคามันไม่ตรงกับที่แจ้งไว้ในเมนูไข่เจียวปูมัน1,500ใช่ไหมตอนแรกแต่ว่าในบิลนั้นนะที่มันเป็นประเด็นน่ะ4,000 บาท
คือเขาอัปเกรดเป็น
อา
VVIP คือปูอ่ะมีความรู้เรื่องปูกันเนื้อปูก้อนมีหลายขนาดมีหลายเกรด
ค่ะ อืม
แบบถูกลงมามันก็จะก้อนเล็กหน่อยแล้วมันก็อาจจะหวานไม่เท่าก้อนใหญ่มันจะมีเกรดก้อนใหญ่ที่ใหญ่แบบคุณผู้ชมมันใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันจะหวานหวานกระป๋องหนึ่งอะประมาณ
อืม
2,000 กว่า
ค่ะ
กระป๋องคอนโดปูเคยรู้จักคอนโดปูไหมเวลาเขาขายกันอะเกรดไซส์เล็กก็ 1,200 ไซส์ใหญ่คอนโดปู 2,000 กว่า
อ๋อ
ประมาณนั้นพูดถึงต้นทุนนะก็เข้าใจได้ถ้าเป็นอาหารทะเลนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่สังเกตไหมจาก ปีนั้นนะที่เขาครอบครัวใน9คนเด็ก2ละ 40,000 กว่า
ค่ะ
มันนานมาสักพักแล้วนะข้อสังเกตของชาวเน็ตเขาบอกเฮ้ยตอนนั้นราคาก็ถูกกว่าปัจจุบันเหมือนมีการปรับราคาขึ้นเรื่อยๆทุกปี
อืม อืมนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้นะคะนายวิทยากรมณีเนตรอดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน DIT นะคะกล่าวว่าในประเด็นการจำหน่ายราคาแพงเกินสมควรเนี่ย DIT ได้ให้ทางร้านแจ้งละเรื่องวัตถุดิบเครื่องปรุงตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อจะนำมาวิเคราะห์ความเหมาะสมของราคาหากพบว่าราคาสูงเกินไปก็จะมีการพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะอย่างที่บอกไปนะจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 140,000 นะคะหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้ก็ฝากไว้ถึงผู้บริโภคนะคะแล้วก็ประชาชนที่เห็นร้านอาหารไม่ปิดป้ายแสดงราคาหรือว่ารายละเอียดให้ชัดเจนเนี่ยหรือว่าสงสัยเฮ้ยร้านนี้ขายแพงเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถแจ้งได้นะคะแจ้งเบาะแสไปยังสายด่วน DIT ค่ะโทร 1569 เพื่อให้พนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจสอบและคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอย่างเหมาะสม
ค่ะ
อย่างที่บอกสรุปทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของการกินรสชาติใครรสชาติมันความพึงพอใจใครความพึงพอใจมันถูกและแพงอยู่ที่ความพึงพอใจ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็ถ้าหากว่าเกิดเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรแล้วก็ไม่แจ้งราคาที่เหมาะสมนะคะฝากเอาไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะโทร1569ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ